ผลใหญ่ทะลุเป้าไปแล้วนะครับสำหรับอินทผลัมบาฮีผลสดนะครับชุดนี้ เมื่อคลิปวันที่ 11 มีนานะครับที่เราคำนวณกันไว้ว่า จะได้เก็บผลผลิต
มา
ลองคร่าวๆดูน้ำหนักช่อนี้นะครับจะได้ประมาณ 9 กิโลตอนนี้ใหญ่ เกิน 10 โลแล้วนะครับมาดูกันชัดๆนะครับ
เกิน10 โลแน่นอนครับ
ตอนนี้ผลอายุ 100 วันแล้วนะครับ
ดูขนาดของเขา นี่มองข้างล่างนะครับจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับคุณเต้ลงมาก่อน อายุผล ครบ100 วันนะครับเรามาเช็คดูว่า ตามเป้าหรือยังนะครับเป้าที่เราคาดการไว้ว่า จะได้ประมาณ9 กิโลนะครับตอนนี้คำนวณด้วยสายตาผมว่ามัน เกินแล้วนะครับ ไซส์ก็ เกินมาตรฐานแล้ว เป็นไซส์ E แล้วนะครับ ยังโตได้อีก นะ อายุผล100 วันนะครับ เราจะเปลี่ยนไซส์นะครับเป็นถุง ที่ใหญ่ขึ้นนะครับขนาด85 คูณ 115 เซนนะครับ โอเคนะครับ มาดูมุมนี้บ้าง
ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 45-50 วันนะครับผลผลิตชุดนี้จะได้ระยะเวลาที่ผลแก่จัดได้เก็บเกี่ยวนะครับ จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าน้ำหนักผลช่อนี้นะครับอินทผลัมผลสดสายพันธุ์บาฮีจะถึงไหมครับ15 โลนะครับเปลี่ยนไซส์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวนฉัตรรวีนะครับ